พวกเขาคือใบหน้าของยุคสมัย สัญลักษณ์ของความสง่างาม และเสน่ห์อันน่าหลงใหล กล้องแฟลชสาดส่องบนพรมแดง ความงามของพวกเขาดูเหนือกาลเวลาในนิตยสาร และพวกเขาดูเหมือนจะไม่มีใครแตะต้องได้บนจอโทรทัศน์ ผู้คนนับล้านในยุโรปและทั่วโลกต่างหลงใหลในตัวพวกเขา และเชื่อว่าชื่อเสียงและความหรูหราอาจหมายถึงความเยาว์วัยตลอดไปได้เช่นกัน แต่เบื้องหลังฉากหน้าที่แวววาวนั้น กลับซ่อนการต่อสู้อันเงียบงันเอาไว้ แรงกดดันที่ต้องดูดีไร้ที่ติเสมอ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีข้อบกพร่องใด ๆ เป็นภาระหนักอึ้งบนบ่าของพวกเขา ในโลกที่ยกย่องความเยาว์วัยเหนือสิ่งอื่นใด หลายคนจึงกล้าที่จะก้าวเข้าสู่มีดหมอ ด้วยความหวังที่จะซื้อความอมตะได้สักชิ้น แต่จากความหวังกลับกลายเป็นความสิ้นหวัง สิ่งที่เริ่มต้นจากการผ่าตัดเล็กๆ น้อยๆ เช่นการเสริมจมูก การฉีด การยกกระชับ สำหรับบางคนกลับกลายเป็นห่วงโซ่ของการผ่าตัดที่ทำลายทั้งร่างกายและจิตใจ ความงามที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา กลับกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจ บางคนไม่เพียงแต่สูญเสียรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังรวมถึงความภาคภูมิใจในตนเอง สุขภาพ และแม้กระทั่งชีวิตของพวกเขา เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคล พวกมันเป็นกระจกสะท้อนสังคมที่หมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก และพวกมันคือคำเตือนสำหรับพวกเราทุกคน ใครกันแน่ที่เป็นผู้ตัดสินว่าอะไรคือความงาม และเราพร้อมที่จะรักษามันไว้ด้วยราคาเท่าไหร่ วันนี้เราจะมามองย้อนกลับไปที่บุคคลสำคัญ ห้า ท่าน ซึ่งการแสวงหาความงามของพวกเขาได้จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ผู้คนที่เราหลายคนรู้จักชื่อ เสียงหัวเราะของพวกเขาเคยสร้างความตื่นเต้นให้คนนับล้าน และโชคชะตาของพวกเขาในวันนี้ยังคงสร้างความสะเทือนใจให้เราอย่างสุดซึ้ง
พีท เบิร์นส์ พีท เบิร์นส์เป็นมากกว่าแค่นักร้อง เขาคือปรากฏการณ์ ด้วยวง Dead or Alive เขาได้สร้างความโด่งดังในชาร์ตเพลงช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเพลงฮิต You Spin Me Round ทำให้เขาเป็นอมตะ ทั่วยุโรปรู้จักเขาในฐานะบุคคลที่โดดเด่น แปลกประหลาด มีเสียงที่ทำให้ทุกฟลอร์เต้นรำสั่นสะเทือน แต่เบื้องหลังความหรูหรานั้น การเดินทางของเขาก็เริ่มต้นขึ้น จากการแสวงหาความงามไปสู่การทำลายตนเอง ในตอนแรกมันเป็นเพียงการผ่าตัดจมูกธรรมดาหลังเกิดอุบัติเหตุ แต่จากนั้นการผ่าตัดครั้งนี้ก็กลายเป็นความหมกมุ่น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา พีท เบิร์นส์ได้รับการผ่าตัดมากกว่า สามร้อย ครั้งบนร่างกายของเขา ตั้งแต่การฉีดริมฝีปากไปจนถึงการสร้างใบหน้าใหม่ทั้งหมด การผ่าตัดครั้งนี้ให้คำมั่นว่าจะได้ตัวตนใหม่ แต่ก็มาพร้อมกับภาวะแทรกซ้อน ความเจ็บปวด และความผิดหวังใหม่ๆ สื่อมวลชนยกให้เขาเป็นสัญลักษณ์ของการศัลยกรรมความงามที่ผิดพลาด แต่พีทมองว่าตัวเองเป็นงานศิลปะ เป็นการสร้างสรรค์ด้วยมือของเขาเอง เขาไม่ต้องการที่จะอยู่ในกรอบ เขาต้องการที่จะทลายขีดจำกัด แต่เส้นทางนี้ทำให้เขาสูญเสียไม่เพียงแค่ทรัพย์สิน แต่ยังรวมถึงสุขภาพของเขาด้วย แพทย์เตือนเขาว่าการผ่าตัดเพิ่มเติมอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต แต่พีทก็ไม่หยุดยั้ง ในปี สองพันสิบหก ชีวิตของเขาสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน ด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้น ด้วยวัยเพียง ห้าสิบเจ็ด ปี สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่แค่ความทรงจำเกี่ยวกับเพลงของเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการถกเถียงเรื่องภาพลักษณ์ตนเอง อัตลักษณ์ และราคาอันสูงลิ่วของความสมบูรณ์แบบ พีท เบิร์นส์ยังคงเป็นชื่อที่ยุโรปไม่เคยลืม ในฐานะนักดนตรี ในฐานะไอคอน และในฐานะตัวอย่างอันน่าเศร้า ที่แสดงให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างการตระหนักรู้ในตนเอง กับการทำลายตนเองนั้นบางแค่ไหน
สอง มิคาเอล่า โรมานินี มิคาเอล่า โรมานินี เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม และความเจิดจรัสทางสังคมในอิตาลี ในฐานะสาวสังคมผู้มีชื่อเสียง เธอโลดแล่นอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูง และใบหน้าของเธอก็เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของสไตล์และความงามมาหลายปี ทั่วยุโรปรับรู้ว่า เธอคือผู้หญิงที่ดึงดูดความสนใจ ด้วยเสน่ห์และบุคลิกอันน่าดึงดูดใจ โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย แต่สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแบบอย่างอันเจิดจรัส กลับกลายเป็นอนุสรณ์อันน่าสะเทือนใจไปทีละขั้น ในตอนแรกมันเป็นเพียงการแก้ไขเล็กๆ น้อยๆ เช่นการฉีดคอลลาเจน โดยเฉพาะที่ริมฝีปาก แต่จากการผ่าตัดเป็นครั้งคราว ก็กลายเป็นวงจรต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นอย่างละเอียดอ่อน แทบไม่สังเกตเห็นได้ แต่ทุกครั้งที่มีการผ่าตัดเพิ่มเติม เส้นแบ่งระหว่างการดูแลกับการเสพติดก็เริ่มเลือนราง จากสาวสังคมผู้สดใส เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ใบหน้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนแม้แต่เพื่อนสนิทก็แทบจะจำเธอไม่ได้ สื่อมวลชนนำเสนอเรื่องราวชีวิตของเธออย่างไร้ความปราณี ภาพถ่าย ก่อน และหลัง กลายเป็นพาดหัวข่าว โดยมักจะไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจ แต่กลับถูกใช้เป็นตัวอย่างที่น่ากลัว ความงามที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับการยกย่อง กลายเป็นเป้าหมายของการเยาะเย้ย วิพากษ์วิจารณ์ และการถกเถียงเกี่ยวกับราคาของความโอ้อวด เรื่องราวของมิคาเอลาไม่ได้บอกเล่าเพียงแค่ใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ยังรวมถึงมันอัตลักษณ์ที่ค่อยๆ แตกสลายภายใต้ความคาดหวังของสังคม ปัจจุบัน เธอไม่ค่อยปรากฏตัวในที่สาธารณะนัก แต่ชื่อของเธอยังคงเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับคำถามที่ว่า เราสามารถทำได้ไกลแค่ไหน เพื่อให้ถูกใจภาพสะท้อนในกระจก มิคาเอลา โรมานินี เตือนชาวยุโรปว่า ความงามไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่ความสามารถในการปล่อยวาง ก่อนที่การแสวงหาความสมบูรณ์แบบจะกลายเป็นกับดัก
สาม Carol Bryan.
แคโรล ไบรอันเคยเป็นตัวแทนของความเปล่งประกายตามธรรมชาติ เมื่ออายุเกือบ ห้าสิบ ปี เธอเพียงต้องการลดเลือนริ้วรอยเล็กน้อย ไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษ แต่เป็นการพยายามที่จะลดทอนความหนักอึ้งของวัยชราลงบ้าง เธอเชื่อว่าการผ่าตัดเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้เธอมองตัวเองในกระจกได้อย่างมั่นใจต่อไป แต่สิ่งที่เริ่มต้นจากการรักษาที่ไม่โดดเด่น กลับจบลงด้วยหายนะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาล ในปี สองพันเก้า เธอได้ฉีดสารเติมเต็มผิวหนัง แต่ส่วนผสมนั้นมีซิลิโคน ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่เคยได้รับการอนุมัติให้ใช้กับใบหน้า ในตอนแรกไม่มีสิ่งผิดปกติใด ๆ ให้เห็น แต่หลายสัปดาห์ต่อมา ใบหน้าของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป อาการบวม การแข็งตัว และการผิดรูปที่น่าเกลียดน่ากลัว ได้พรากไปไม่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังรวมถึงความสุขในชีวิตของเธอด้วย เพื่อนๆ แทบจำเธอไม่ได้ และแครอลก็เริ่มเก็บตัวมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ยอมให้แค่ลูกสาวอยู่ใกล้เธอเท่านั้น ความสิ้นหวังผลักดันเธอเข้าสู่มือของแพทย์จำนวนมาก แต่ไม่มีการรักษาใด ๆ ที่นำมาซึ่งการบรรเทา ณ จุดที่ตกต่ำที่สุด เธอคิดที่จะยุติชีวิตตนเอง จนกระทั่งศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง กล้าที่จะพยายามฟื้นฟูใบหน้าของเธอบางส่วน แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงมาก การผ่าตัดครั้งหนึ่งได้ทำลายเส้นประสาทตาของเธอ และแครอลก็สูญเสียการมองเห็นไปหนึ่งข้าง วันนี้เธอพูดถึงโชคชะตาของเธออย่างเปิดเผย คำพูดของเธอเป็นการเรียกร้องอย่างเร่งด่วนไม่ให้เราหลงเชื่อคำสัญญาที่ผิดๆ แคโรล ไบรอันเป็นตัวอย่างเตือนใจสำหรับหลายคนว่า การศัลยกรรมความงามนั้นไม่ได้ไร้พิษภัย แต่เป็นการตัดสินใจที่มีผลกระทบต่อชีวิตทั้งชีวิต เธอสูญเสียรูปลักษณ์ภายนอก สุขภาพบางส่วน แต่ก็ได้รับพลังที่จะแบ่งปันเรื่องราวของเธอ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นทำผิดพลาดเช่นเดียวกัน
สี่ จูเลีย เทเรโซวิช จูเลีย เทเรโซวิช เคยเป็นนางงามรัสเซียผู้โด่งดัง ใบหน้าของเธอสะท้อนถึงความสง่างาม และความสดใสที่ดึงดูดใจผู้คนทั่วทั้งยุโรปตะวันออก แต่ความปรารถนาที่จะคงความอ่อนเยาว์และสมบูรณ์แบบของรูปลักษณ์ภายนอก ได้พาเธอเข้าสู่วังวนที่ไม่เพียงสั่นคลอนอาชีพการงาน แต่ยังรวมถึงชีวิตของเธอด้วย เมื่ออายุ สี่สิบสาม ปี เธอตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้งที่คลินิกเอกชน ได้แก่การดึงหน้า การยกกระชับเปลือกตา และการดูดไขมันเล็กน้อย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ แต่แทนที่จะได้ความอ่อนเยาว์อย่างที่หวัง จูเลียกลับต้องเผชิญกับฝันร้าย ใบหน้าของเธอบวมอย่างรุนแรง ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ และที่เลวร้ายที่สุดคือ เธอไม่สามารถหลับตาได้สนิทอีกต่อไป ทุกครั้งที่มองกระจกคือความทรมาน ทุกวันคือการต่อสู้กับความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ เธอตำหนิแพทย์ผู้รักษาและฟ้องร้องในข้อหาประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง แพทย์เหล่านั้นกลับอ้างว่าเธอเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองที่หายาก ซึ่งทำให้กระบวนการรักษายากขึ้น ซึ่งเป็นการวินิจฉัยที่จูเลียปฏิเสธอย่างเด็ดขาด แม้จะได้รับการรักษามานับครั้งไม่ถ้วน แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงและความหวังมากมาย เธอก็ต้องยอมรับว่าใบหน้าของเธอจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เรื่องราวของเธอเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความฝันของความงามอันเป็นนิรันดร์สามารถพลิกผันกลายเป็นฝันร้ายได้อย่างรวดเร็วเพียงใด จูเลีย เทเรโซวิช เป็นเครื่องเตือนใจในวันนี้ว่า มีดผ่าตัดทุกเล่มไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป และไม่ใช่ทุกการผ่าตัดที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ตามที่สัญญาไว้ เบื้องหลังความเจิดจรัสของวงการบันเทิง มักจะซ่อนโศกนาฏกรรมอันเงียบงัน ที่เตือนให้เราทุกคนตระหนักว่าความงามนั้นเปราะบางเพียงใด
ห้า. หลินเม หลินเมหรือชื่อจริง ลีเลีย กวาดาลูเป โมยา เคยเป็นไอคอนผู้โดดเด่นในวงการบันเทิงเม็กซิกันช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอทำให้ผู้ชมหลงใหลในฐานะนักเต้นและนักแสดง และทั่วยุโรปก็พูดถึงความงามอันเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์บนเวทีของเธอ แต่ชื่อเสียงไม่ได้นำมาซึ่งเพียงแค่ความชื่นชมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแรงกดดันที่จะต้องรักษาความอ่อนเยาว์ของรูปลักษณ์ไว้ไม่ว่าจะด้วยราคาใดก็ตาม ด้วยความกังวลเรื่องความแก่ชรา และแรงผลักดันจากความคาดหวังของสังคม หลินเมจึงหันไปพึ่งการแพทย์เสริมความงาม แต่แทนที่จะได้พบกับแพทย์ที่น่าเชื่อถือ เธอกลับตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง ผู้เชี่ยวชาญที่อ้างตัวคนหนึ่ง ได้ฉีด baby oil เข้าไปในใบหน้าของเธอ ซึ่งเป็นสารที่ไม่เคยมีจุดประสงค์สำหรับร่างกายมนุษย์เลย ผลลัพธ์ที่ตามมาคือความเสียหายร้ายแรง การอักเสบ ความพิกลพิการถาวร และความทุกข์ทรมานทางจิตใจได้ติดตามเธอมานับตั้งแต่นั้น ใบหน้าของเธอ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของผลลัพธ์อันโหดร้ายจากการผ่าตัดที่ไร้การควบคุม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงของเธออย่างไม่ลดละ บ่อยครั้งที่ไร้ซึ่งความเห็นอกเห็นใจ มีเพียงความกระหายข่าวฉาวเท่านั้น แต่ลินเมย์ก็ไม่ได้นิ่งเฉย เธอได้ออกมาปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งแล้วครั้งเล่า พูดถึงความเจ็บปวดของเธอ และใช้เรื่องราวของเธอเพื่อเตือนผู้อื่น ปัจจุบัน ในวัยชรา เธอมีร่องรอยจากอดีตให้เห็นบนใบหน้าอย่างชัดเจน แต่ก็มาพร้อมกับความเข้มแข็งที่น่าทึ่งในหัวใจ ข้อความของเธอชัดเจน ความงามไม่ควรถูกให้ความสำคัญเหนือสุขภาพ และการเชื่อใจคนผิดสามารถทำลายชีวิตได้
โชคชะตาของลินเมย์ยังคงเป็นตัวอย่างเตือนใจว่า ชื่อเสียงนั้นเปราะบางเพียงใด และการตามล่าหาความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ห้า เรื่องราว ห้า ใบหน้า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนของความสง่างามและเสน่ห์ และวันนี้คือคำเตือน พีท เบิร์นส์ มิคาเอลา โรมานินี แครอน ไบรอัน จูเลีย เทราซาโรวิช และหลินเมย์ ได้แสดงให้เห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ว่าความฝันถึงความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์อาจอันตรายเพียงใด สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาทั้งหมด คือแรงกดดันที่ไม่อาจหยุดยั้ง ที่จะต้องเป็นไปตามอุดมคติที่สังคมและสื่อเรียกร้องอย่างไม่ปราณี โชคชะตาเหล่านี้กระทบใจเรา เพราะมันเป็นมากกว่าแค่พาดหัวข่าว เบื้องหลังการผ่าตัดที่สิ้นหวังทุกครั้ง ซ่อนความปรารถนาในการได้รับการยอมรับ ความรัก และความรู้สึกที่อยากให้มีคนมองเห็น แต่แทนที่จะได้ความสมหวัง กลับเหลือไว้แต่ความเจ็บปวด ทั้งทางกาย ทางใจที่ไม่อาจลบเลือนได้ ความงามที่ครั้งหนึ่งเคยเปิดประตูสู่โอกาส กลับกลายเป็นกรงขังที่ไม่มีทางออกสำหรับพวกเธอ และบางที นี่อาจเป็นข้อความของเส้นทางอันน่าเศร้าเหล่านี้ ว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในกระจก ไม่ได้อยู่ในมีดผ่าตัดของแพทย์ แต่อยู่ที่ความสามารถในการยอมรับตนเอง ชื่อเสียงเสื่อมสลาย ร่างกายเปลี่ยนแปลงไป แต่ศักดิ์ศรีและมนุษยธรรมยังคงอยู่ ตอนนี้คำถามอยู่ที่คุณ เรื่องราวเหล่านี้มีความหมายอย่างไรต่อเราในวันนี้ ในโลกที่ยังคงหมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก เราจะเลือกเส้นทางเดียวกันนี้หรือไม่ หากต้องเผชิญกับสิ่งล่อใจแบบเดียวกัน แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ มาพูดคุยกันว่าอะไรคือความงามที่แท้จริง และเราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากโชคชะตาเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ เพราะบางครั้งความจริงที่มืดมิดที่สุดนั่นแหละ ที่ทำให้เราตาสว่างที่สุด